ไม่เสียบไฟหรอ
อ๋อ
ไม่เสียบปลั๊กไฟหรอ
ไม่ไฟไฟธรรมชาติจะสวยกว่า โอเคนะอ่ะสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมด้วย ฝากแชร์นิดนึงใครที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะแล้วก็สวัสดีเฟซอันนี้ด้วยอันนี้อันนี้อันนี้อ่าโอเคผมผมไลฟ์สดเฟซ เบาเสียงนิดนึง วันนี้สิ่งที่จะสอนคือ การแบ่งช่อผมที่เราซ้อมๆกันที่เราหัดตัดกันไปเมื่อสักครู่นี้ การแบ่งช่อผมเป็นเบสิกที่มันแบบง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเยอะแยะมากมาย ปล่อยผมแล้วสวยมาก สวัสดีครับท่านมหาเศรษฐี สวัสดีครับ นะ หลักการง่ายๆที่หกตัวแบ่งซ้ายขวาหลังใบหูและที่เหลือก็ ต่ำกลางสูงง่ายๆเลยเอาแบบนี้นะ การแบ่งผมแบบนี้เป็นเบสิกพื้นฐานที่มันจะไปต่อยอดในเรื่องของอะไรได้บ้าง หนึ่ง ตัดปลายผม ตัดปลายผมตัดบ๊อบเหมือนกันไหม ตัดตรงๆเอาตัดแค่นิดๆครับเล็มปลายผมพวกนี้เหมือนกันหมดเลย นะ ใช้ได้จริงไหมแม่เมื่อวานนี้ที่แม่โดนอ่าโอเค ผู้ชายผมยาวได้ไหมครับ
ได้
ได้ ดังนั้นลักษณะของการแบ่งช่อผมก็ไม่ได้แตกต่างกันโอเค การแบ่งช่อผมเป็นพื้นฐานการตัดปลายผมตัดบ๊อบ ทำอะไรได้อีก ตอบที่นักเรียน ตอบซิทำอะไรได้อีก
ตัดบ๊อบตัดวีตัดยู
อืม อืมตัด U ตัด V V คืออะไร
สไลด์ปลายวี
อะไร V U คืออะไร U คือลักษณะโค้งๆถูกต้องไหมครับนะปลายผมผู้หญิงจะไม่มีอะไรมากตัดตรง
สไลด์ยู
ตัด โค้งตัว U ตัดตัว V ตัดสไลด์ ผู้หญิงจะมีแค่นี้ มันก็คือพื้นฐานการแบ่งช่อผมนี่แหละนะอ่าโอเคการแบ่งช่อผมนอกจากตัดบ๊อบตัดปลายผม เอ่อเวลาใดก็ต้องแบ่งผมด้วย เวลาหนีบก็ต้องแบ่งผมด้วยแต่ยกเก้าอี้สีขาวข้างนอกมา มีอะไรอีก ใดก็ต้องใช้แบบนี้หนีบผมก็ต้องแบบนี้ ย้อมผมก็ต้องต้องแบ่งช่อเหมือนกัน ยืดผมก็จะต้องแบ่งช่อเหมือนกันดังนั้นพื้นฐานมันคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดถูกต้องป่ะ อาจารย์ถามว่าการแบ่งช่อผม ในการใด กับการแบ่งช่อผมในการย้อมแบ่งช่อผมเหมือนกันถูกต้องไหมครับแต่สิ่งที่ทำนำมาใช้กับมันเนี่ยคนละอย่างแบ่งช่อผมในการสระใดก็แปรงกลมแปรงเปียกแบ่งช่อผมในการในการย้อมก็คือแบ่งช่อผมแล้วก็ป้าย วันนี้เราจะเรียนเรื่องอบไอน้ำ อบไอน้ำก็แบ่งช่อผมเหมือนกันแต่ผลิตภัณฑ์ที่มาใช้ก็คือ พวกทรีทเมนต์ต่างๆก็แค่นำมาใช้นำมาใส่แค่นั้นมันก็คือพื้นฐานของการแบ่งช่อผม ใครที่ใครที่เปิดไลฟ์อยู่ เอ่อสวัสดีครับผมไม่ได้อ่านอ่ะเดี๋ยวเราถ้าถ้าใครเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอ่านอ่านดูเรื่อยๆแล้วกันอ่ะโอเค อุ้ย
อะไรของมึง
มันไปอยู่ข้าง
อุ้ยแรงมาก
เหมือนเหมือนเหมือนก็สื่ออีดอก
อ่า
โอเค แสบเวลาแสบ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องมาตีด้วยนะ
ตีหัวหนูเหรอ
เออตบหยุมหัว การอบไอ้น้ำอบเพื่ออะไรครับนักเรียน อบเพื่ออะไร
ให้ผมนุ่ม
บำรุงดูแลสภาพเส้นผมถูกต้องไหม ถูกต้องไหม
ใช่
เหมาะสำหรับ ผมที่สุขภาพเสียเสียเสียจากอะไร แทงผิด ใช่ว่าแทงผิด
ใช่
ฮะซื้อหกแปดออกหกเก้า
ใช่
ไม่ใช่แล้วคนละอย่างกัน ผมเสียเกิดจากยืด
อืม
ดัด โดนความร้อนต่างๆทุกอย่างเลยย้อมอะไรพวกเนี้ย
ใช่
สภาพผมก็จะเสียดังนั้นทรีทเมนต์เป็นการบำรุงเส้นผมที่แบบง่ายๆในร้านเสริมสวยก็ต้องมีเครื่องมีนู่นมีอะไรมาก็ว่าไปแล้วถ้าเป็นแบบบ้านๆเราอะทรีทเมนต์คืออะไรครีมนวดปะ
ใช่ใช่ไหม
ที่เราจะดูแลเบื้องต้นได้สำหรับในบ้าน โอเคเราเป็นช่างตัดผมผู้ชาย ทำสีมาผมเสียได้ไหม
ได้
แนะนำที่ดีที่สุดผู้ชายก็คงจะไม่ชอบแบบพี่อบไอ้น้ำไหมครับมาครอบหัวนู่นนี่นั่นก็ไม่ค่อยได้ชอบถูกต้องป่ะ
ใช่
บอกพี่ทำอย่างนี้ครับอาจารย์จะแนะนำประจำเลยบอกว่า เราเป็นผู้ชายเวลาเรารู้สึกว่ามันมันไม่ชอบขั้นตอนในการทำหลายๆอย่างเราทำสีมาเราทำผมมาเราดัดมาเราดัดฟอยล์มาอะไรมาก็แล้วแต่แต่เราต้องการดูแลสภาพเส้นผมของเรา ตอนเราอาบน้ำอ่ะเราล้างหัวเราสระผมก่อนอันดับแรกสระผมนะ สระผมแล้วล้างออกพอล้างออกคราวนี้แหละเราลงครีมนวด หลังจากนั้นถึงอาบน้ำจะแปรงฟันจะอาบน้ำจะถูสบู่ล้างตัวอะไรก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ล้างทิ้งทั้งหมดเพราะอะไร เวลาในการถูตัวแปรงฟันทุกอย่างมันมีเวลาในการที่ ครีมนวดอยู่บนหัวเรานานไงมันก็จะช่วยบำรุงเส้นผมนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด เข้าใจความหมายไหม ผมมีปัญหาครับผมไม่ชอบพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นเคมี ใครรู้บ้างว่าเบียร์เนี่ยสามารถหมักผมได้เช่นกัน ใครรู้บ้างว่าไข่ขาวไข่แดงเนี่ยสามารถหมักผมได้เช่นกัน ไม่รู้ครับผมเล่นแต่เกม ผมดูแต่บอล ผมไม่รู้ ถูกต้องไหม ผมไม่รู้ ดังนั้นมันพูดได้ไง ความรู้เล็กๆน้อยๆนักเรียนจะต้องมีในร้านของตัวเอง พยายามเก็บภาพให้หน่อยแม่งเหมือนเวิร์กช็อปเลยว่ะเนาะ เหมือนเวิร์กช็อปเก๋ๆอ่ะโอเคนะแบ่งนะ ให้รู้วิธีการแบ่งผมก่อน อย่างที่อาจารย์บอกแหละง่ายๆถ้ารู้จักหวีคือจบ นะถ้ารู้จักหวีคือจบ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับเศรษฐีสวัสดีครับทักทายกันได้นะพูดคุยกันได้นะ แบ่งให้ดูก่อนนะ มันจะได้รู้วิธีในการทำไง โอ้ยสวยอยู่แต่ว่า
ไม่
ไม่สวย มุมหวีดูซะนักเรียนจะนั่งดูเฉยๆหรือว่าจะยิบขึ้นไปดูใกล้ๆเอาไงดี อ่าอยากดูใกล้ๆมาขึ้นมา
บัง
ขึ้นมาล้อมรอบมาขึ้นมา
บังเฟรมหรือเปล่า
ขึ้นมาแต่อย่าบังกล้องแล้วกันเอามาขึ้นมาดูใกล้ๆใครอยากดูให้ก็ขึ้นมาดูใกล้
ถ้ามีได้ไฟไปนะ ตกใจ นะ เนี่ยตกใจอยู่เลย
อะไรนะ ผมหนามากดู ครับ
อยากดูไลฟ์
อะไรนะ
แต่บางคนแต่แต่บางบางร้านเขาใช้ไอ้ที่มันเป็นแบบ
ง่ายๆใช่
มันแบ่งอะ อันนี้มัน ที่มันจะบอกว่า
เหรอ ประเด็นคืออะไรต้องการให้รู้ให้ต้องการให้เรียนรู้ว่าการแบ่งผมมันเป็นยังไงอะไรยังไงในความเป็นจริงถ้าในความเป็นจริงของการเป็นช่างบางครั้งเขาใช้แค่ กิ๊บตัวเดียว แล้วก็ใช้วิธีทำงานได้เลยเข้าใจความหมายไหมนี่คือในกรณีที่คุณเป็นช่างแต่นี้เราเรียนเบื้องต้นดังนั้นต่อไปในอนาคตมันจะมันจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาเองเข้าใจความหมายไหมล่ะ ทำไมอาจารย์บังจะต้องแบ่งให้เป็นทีละชั้นชั้นชั้น นี่คือความละเอียดในการทำงานเข้าใจความหมายไหมอ่าโอเคนะ เหมือนเดิมซ้ายขวา แยกออกจากกัน พยายามทำให้ตรงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ผมคนเราไม่ได้เหมือนกันอ่ะแบ่งนี้ซ้ายขวา อะไรกัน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  ติดกิ๊บวางกิ๊บให้แนบชิดหนังศีรษะแล้วผลลัพธ์ที่จะได้ คือความสวยความงามของของของเส้น เห็นไหม เห็นปะ นี่คือความละเอียดของเขาในการทำงาน วันนี้วันพุธใช่ไหมช่างอาจจะตื่นสายที่จะปิดไลฟ์กันเนี่ยอ่ะต่อ ทำต่อครับ เมื่อสักครู่นี้เราเรียนกันถูกต้องไหมล่ะ เนี่ยเห็นของจริงเลยเป็นแบบนี้ เวลาวางกิ๊บอย่างนี้นักเรียนตั้งให้แนบชิดแล้วก็ไล่อย่ายกอย่ายกอย่ายกมันขึ้น ถ้ายกขึ้นมันจะเกิด เป็นคลื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยวางให้แนบชิดเลย แล้วเวลาแบ่งผมเนี่ยมันจะเห็นเส้นที่ชัดเจนมากไม่ว่าเราจะถ่ายแล้วเปิดข้างหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเปิดท้ายทอยของลูกค้าที่เป็นผู้หญิงที่แบบชอบมาเปิดท้ายทอยแล้วแกะลายเส้นตรงมันจะทำให้งานออกมาสวยด้วย นี่เบสิกพื้นฐานของการแบ่งผมเลยแบบนี้อ่ะโอเค คราวนี้ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการตัดปลายผม ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการตัดปลายผม เห็นไหมก็ดึงออกมาแล้วก็ตัด ทีละช่อ ซ้ายขวา ทีละช่อหลังจากนั้น เห็นช่อแบบนี้ไหม ถ้าเราต้องการเพิ่มความละเอียดเข้าไปก็ทำการแบ่งเข้าไปอีก กิ๊บใช้เหมือนเดิม แล้วก็หวีลงมาเท่ากับตัดให้เท่ากับไกด์ไลน์ที่เราตัด นะก็ทำแบบนี้สลับไปสลับไปสลับไปเรื่อยๆอันนี้คือการแบ่ง ช่อผมในกรณีในการตัดปลายผมนะนักเรียน เอาละ คราวนี้วันนี้สิ่งที่เราจะเรียนคือการอบไอน้ำ อบไอน้ำขอ พยางค์หน่อยที่ตัวพยางค์ พยางค์อยู่ที่ไหนวะ แวบๆนะ อ่ะ เตรียมตัวนะครับนักเรียนมาเดี๋ยวมาให้นี่กัน เราจะเราจะนี่เลยนะขอน้ำเปล่าเลย
ร้านเปิดไหมครับวันนี้
เปิดครับจะตัดเหรอครับ บางยา ตัด
ไม่ตัดเลย
บางยาตัดบางยาตัด นักเรียนต้องการให้นักเรียนเรียน อ่าโอเคดูนะ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเวลาสระผมลูกค้ามาอย่างเงี้ยผมมันก็จะหมาดๆสามารถใส่กิ๊บนวดได้เลยเข้าใจไหมแต่นี่คือสระผมมาแล้วแต่ว่าผมแห้งตัดด้วยเหรอครับ สองคนเหรอโต๊ะนี้ก็ได้ขยับโต๊ะนี้ดี
เอาถูกไหมถูก
อ่ะ เอ่อ ใครตัดวะ เอาออยตัดไปเอ้ยต่อตัดไป ต่อตัดให้พี่ครับ หรือจะพี่ชวนดีกว่าไหมชวน
แล้วชัวร์มาจาก
ชวน ชวนมาตัดผมหน่อยลูกค้าเข้าอาจารย์อยากให้พวกนี้เรียนแล้วก็มาลงมือปฏิบัติด้วย อ่าดู
ลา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 
เปียกละเปียกละ
นะเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เปียกละชุ่มละ
ชุบแล้วนะโอเคนะสระผมไหม
อืม
อ่ะ ผมที่เวลาทำอ่ะนู่นแหละลูกเออคนนั้นแหละ
เนี่ย
สมมติว่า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 ถ้าในกรณีที่ลูกค้าทำสีผมมาจากนี่ถึงนี่เนี่ยคือผมเสื่อมที่เสีย
ลงอะไร
เราก็ไม่ต้องลงโคนเยอะเข้าใจความหมายไหมอ่าโอเคนะ ขอภาพผืนนี้ข้างหลัง
อันนี้คืออะไร
ทิทเมน
ทรีทเมนต์ ลงแล้วเหรอ
ลงแล้วค่ะ ทำไมครับ
เอาเหรอ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ดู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 วิธีการทำไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวอาจารย์เอาเอาไม่เอานี้มันผืนใหม่เกิน
บางยา
เอาผืนที่มันซักอยู่อ่ะ
บางยาตัดอยู่ใช่ไหม
มันยาตัดอยู่
ป้าโทรศัพท์หนูมา
ไหนอ่ะหยิบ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 ให้หยิบให้เพื่อน
อยู่ในกระเป๋า
ดูนะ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 นี่นี่นี่คือวิธีการทำทรีทเมนต์ ตีลักษณะนี้เนี่ยดู
ฮัลโหล เออฮัลโหลครับ เอออาจารย์สอนอยู่อ่ะ
นะแบบนี้นะ
ประมาณไม่จาน
อะไรนะ
ประมาณสักสองนาทีได้ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อะไรนะ ฮัลโหล
ตีคือตีอารมณ์ประมาณตี
ไม่อาจารย์สอนอยู่ครับแค่นี้ก่อนนะเขาไลฟ์สดอยู่
นะดูนะ ใคร
ช่างอะไรอ่ะสวยมาก
นะ สวยสวยนะ จบ อ่ะ มาออยเอ้ยต่อมาควักมาแล้วก็ลูบอย่างนี้เร็ว
ฮะ
มา มาหาอะไรเรามาเรียนไม่ใช่มานั่งดูเออ
โค้งเหรอ
อ่ะควักมา
อยู่เลยนะ
นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้ โอเคครับอ่ะรวบผมรองไว้มือรองไว้แล้วก็ป้ายไปที่มือแล้วลูบลงมาพร้อมกันลูบลงมาพร้อมกัน ลูบมาอย่างนี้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 อ่าโอเคแล้วก็ลูบนี่อย่างนี้อ่านั่นแหละลูบลงมา ดูนะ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  ไอ้ยี่อย่างนี้อ่ะแล้วสาวสาวอย่างนี้ ตีขึ้นอย่างนี้สะบัดอย่างนี้ ทำเลยครับไม่เป็นไรพี่เขาพี่เขาเป็นศิษย์พี่เรา
ว่าไง
จับอย่างนี้จับอย่างนี้ตี
อืมเจ
สาวให้มันสุดๆอ่ะสาวให้มันสุดๆ
เจจ้ะ
เอาผ้ามาใหม่ดิเอาผ้าเออโอเค คนละช่อคนละช่อ เออตีไว้ ลงเยอะๆได้นะลงเยอะๆนะอ่ะคนต่อไปมา อ่ะเช็ด คนต่อไปมาครับอ่ะมา เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบ่งช่อผมต่อได้ถูกต้องไหมครึ่งหนึ่ง เราเก็บไว้อ่ะคนต่อไปมาครับมามาครับมาเร็ว มาเร็วครับมาเร็วครับมาเร็วมาเร็ว
มาครับมาแล้วครับ มามามาครับ
เดี๋ยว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 อ้าวเอาเลยเอาเลย
มาครับมาครับ คนละฝั่งไง
อย่าบังกล้อง ตามเอาคนฝั่งที่ฝั่ง
เออคนละฝั่ง จันเอาเยอะไปครับ
อ่ามันเอาออกนิดนึงอ่าโอเคนั่นแหละอ่าโอเคครับตั้งมือรองไว้มือนี้มือมือมือที่รองไว้ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกอ่าโอเค โอเคอ่าตั้งไว้ที่แตะไปที่แตะไปที่นี่เออแล้วลูดไป เออค่อยๆเออ
สุดไหมจ๊ะ
เออไปไม่ต้องสูดก็ได้เอาใหม่แล้วหล่นเนี่ยเดี๋ยวหล่น เอาคราวนี้รูดใหม่ รูดรูดอย่างนี้เลยเหมือนสางอ่าเหมือนสาวปลาไหลอ่ะค่อยๆขยี้อย่างนี้ค่อยๆขยี้อย่างนี้ค่อยๆขยี้อย่างนี้อ่ารูดลงมาให้ถึงปลายผมเออเพราะปลายผมมันจะเสียเยอะใส่ที่ปลายผมให้มันชุ่มๆอ้าวทำ ตีมันแรงๆหน่อย สวยมากใช่ไหม ตีมันแรงๆเข้าไปเออขยี้ขยี้มือปลายหักเอาไว้ อันนี้เรียกว่าอบไอน้ำแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเปิดเครื่อง ประมาณสักยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีแล้วหลังจากนั้นก็นำไปล้างออกแล้วก็กลับมาเป่าให้แห้งมาดีมาไดอะไรก็ว่าไปเรื่องหนึ่ง ดูดีเนาะ
เครื่องอยู่ไหนอ่ะไม่ออกอ่ะ
นานนานไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวได้
นานไหมน้องก็ถาม
อะไรนะนาน
ตีนานไหม
พอประมาณพอประมาณ
นับหนึ่งถึงสิบในใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ปล่อยพอ
พอยังจัน
อ่าพอครับเอาคนต่อไปมาเออ
พอแล้ว
ถ้าไม่ปล่อยหัวฉันจะหลุดบอกเขา
ผ้าเช็ดมือ เอออ่าลองดูลองดูเอาฝั่งต่อไปไหวคลิปมันมายังไงอ่ะดูดูช่อเดี๋ยวอ่ะดูช่อ นี่เห็นนะอ่า แล้วก็แบ่งต่อปึ๊บ อ่าเก็บผมไว้อ่ะช่อนี้เออ ทำไปเถอะพี่ของอุตส่าห์มาเป็นเป็นเป็นนางแบบให้เราแล้ว
น้อยไป
เออดูด้วยเนี่ยจำไว้จับปึ๊บแล้วมือในป้ายป้ายไปเรื่อยๆแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ
น้ำฉีดนิดนึง
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม เอาน้ำฉีดนิดนึงก็ได้ให้มันให้มันให้มันนี่หน่อยมันแห้งเกินเออ เพราะจริงๆเราจะต้องทำตอนที่ผมหมาดตอนที่ลูกค้าสั่งมาแล้วเข้าใจป่ะ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาอีกอีกคนนึงอยู่ฝั่งนี้เลยจบมาเร็ว
นั่นก็ได้
เออช่อนี้ลงมาปึ๊บอ่าโอเคครับ
น้ำฉีดก่อน
อ่าน้ำฉีดสักนิดนึง
ไปเด็กกัน
เออ มานี่ก็ได้เอามานี่คนหนึ่งมามามาแบ่งคนมาอยู่ฝั่งนี้เอาฉีดไป นางแบบบ่นตกนะ
ยากเลยอ่ะ
เอาลูกต้องเรียนลูกเรียนลูกเรียนมาเรียนเร็วๆเลย ก็ทำดูไปหยิบมาดิ
โอ้ยใจใจเย็นปา
อย่าบังกล้อง มาเรียนไม่เอาอะไรเรา
เออไปล้วง
มันกาวลาเทค
ล้วงเอามาใส่
เหมือนกาวลอเทค
เออพอนั่นแหละเหมือนที่แม่สอนทำที่บ้าน
อืม เออ ใช่
มือจับ
อ่าโอเคป้ายตรงนี้ป้ายลูกป้ายด้านบนมือ
ลูด เอาบน
อ่ามืออ่าโอเครูดมารูดมารูดมา
ทาทาทาลงมาใส่เลนที่มือ
เออโอเคครับดีมากลูกอ่าเอาใหม่ อาการที่จับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้จะใส่เออ
ใช่
พุทธสวยนะ
สาวเข้าไปลูกสาวไป
คุยใคร
อ้าวคุยกับน้องนางจะโอนตัง
ผู้อย่างเดียว
ออกแรง
มา
มีมีกล้องไหมถ่ายเก็บไว้หน่อยดิ
สาวให้ยาวๆ
กล้องอาจารย์
ไปสั่งอันนี้
ดึงแรงๆ
ไลฟ์อยู่
ไงสั่งแปรงอ่ะ
กระตุ้น ให้มันมี
รอป่า
ที่ป่าบอกอ่ะแปรง
ฟื้นตัว
อ๋อ
มันเออมันพังแล้วอ่ะเนี่ยกีวีไม่เหรอที่ขายตรงไหน
อืมนี่ไงอันนี้เอาไปได้เอาปะล่ะ
ไม่เอามีแล้ว
เอาแล้วเอาแปรงอะไร
แต่แปรงแปรงปัดไอเนี่ยที่หนูบอกอยากได้เหมือนของป่าเออ
นิ่มๆมาเหรอ นิ่มๆเหมือนจะมีอยู่นะเอาแบ่งช่อต่อไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เอามีเหรอเอาดี
ไม่แน่ใจ
ขอ
มีหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีด้วยว่า
มีปะเนี่ยเอานะ
อะไรวะ
โอ้โหโอเค
เออ เอา ผมผมส่งลงไปสุด
แอปซื้อยังอ่ะ
ยังยังไม่ได้ซื้อ
ไม่มีนิ่มๆนะ
หรอ
ที่อยากได้แบบนิ่มๆเหรอ
น้ำมาน้ำมา
ใช่เหมือนของป้าไง
น้ำมา แม่ทำให้
อ่ะดูดูดูฉีกไปแบ่งใครที่ยังไม่ได้ทำแบ่งกันทำ แบบนี้ไหมวะไหนว่านิ่ม
เอาถือไป
อืม
มีอีกเส้นนึง
เออ นี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
เอาให้เลยเหรอ
เออให้เลย
เอาปลาไม่ปลาไม่ใช้เหรอ
มีอยู่
อุ้ยขอบคุณค่ะปวดท้องเลยอ่ะ
อันนี้
อะไรครับ ปวดท้องเมนเหรอ
อืม
กินยาฉีดอากาศเปลี่ยนดูแลตัวเองดีๆนะ
จริง
ระวังมดลูกอักเสบอย่าใช้บ่อย
ได้
เอาทำ
กิน มือล้วงไป
เห็นใช่ปะ
อืม อันนี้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 ผมมีสอนเหมือนกันนะไทย
ต้องขออะไร
เออ
สยามก็สอนเหมือนกันแต่ว่าเป็นสอนเบื้องต้นสอนไม่ได้เยอะแต่ว่าเป็นสอนพื้นฐานที่
ไม่ต้องเอาขึ้นไปถึงตรงนั้นเอามือจับ
ที่พอจะให้นักเรียนทำได้
เดี๋ยวต่อไปดู
นี้ แล้วก็ค่อยขยี้ขยี้ขยี้อย่างนี้
ท่าใดของอาจารย์นะคะ
อย่าเลย
ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้า
เออ ดึง
อ่าอ่า
จะลองหัดใดให้ดู
ยกสูงนี่น้อย
ลองลอง
ฟาร่าเหรอ
ไป
เออจะลองหัดเล่นกับดู
เออได้นะ
ใส่เข้าไปอีก
ก็จะลองหัดเรื่องเล่นเครื่องเพราะเพราะจานไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
เออได้นะได้ฟาร่า
อันบนที่เป็นกระจุกดึงลงมา
อ่ะตีนิดนึงตีเออ
เออดึงแรงๆ
อารมณ์ลองนี่ไม่มีลองเนี่ยอ่ะแล้วลูดลูดลูดเอ่อตีเหมือนสีอ่ะทรีทเมนต์เนี่ยถ้าเราทำถ้าเราไปใช้ผงฟอกวิธีทำเราก็ทำเหมือนกันนะแต่แตกต่างกันที่ทรีทเมนต์กับผงฟอกใช่ว่าผงฟอกเวลาเราฟอกผมเนี่ยเราก็ต้องเอาป้ายครีมฟอกผมมาป้ายป้ายแล้วก็ลูดเหมือนกันทำเหมือนกัน
นะ
อืม
แตกต่างกันที่ผลิตภัณฑ์ในการมาใช้ทรีทเมนต์ก็เป็นทรีทเมนต์ถ้าสีฟอกสีก็ฟอกสีถ้าใส่สีก็ใส่สีแต่ถ้าในการทำเหมือนกันเลย เออเห็นป่ะ สวัสดีนะครับ ไม่ได้เก่งซาลอนบอกแล้วว่าไม่ได้เก่งซาลอนแต่เพียงแค่ต้องการให้นักเรียนมีความรู้นิดๆอ่ะ ไหนๆเตียงสระมันก็มีแล้ว
ใช่
สอนย้อมผมหงอกผู้ชาย
อุ้ยหีหัก
แล้วแล้วจะเอ้าหีหักแล้วของใช้หี
เอาไม่หักไม่หักไม่หัก ไม่ขอโทษค่ะ
พอถึงเวลาจริงๆมันก็ต้องใช้มันก็ต้องทำให้ได้เหมือนกัน ดังนั้นเรียนรู้เอาไว้อ่ะต่อ อ่ะต่อเลย อ่ะต่อครับแบ่งช่อต่อไปเร็วๆเข้าใครที่ยังไม่ได้ทำมา เอามา
แม่ไม่ชอบ
จะบอกกันเลย มา
เอาเท่าไหร่หรอ
เอาช่อที่ก่อน
อะไรเราทำแล้วเมื่อกี้
ทำอีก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 
เอาทำอีกเอาไปชอบ
ทำอีกทำอีกเอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ไอ้คนยังไม่ทำต่อไป
ไอต่อทำยังไอออย
ทำแล้ว
เอามาเร็วเข้าแบ่งครึ่งนึงอันนี้มาอีกคนนึงมาอีกคนนึงมาฝั่งนี้ได้เอา แยกไป
ใครยังไม่ท
เรียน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 มารุมมาตุ้ม
อืม
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ไม่จะจะถือ เอาเอาเอากล้องมาถือแล้วเปิดหน้าเข้ามาไปไปหยิบกล้องมา
อะไรค่ะ
หยิบกล้องเข้ามา
อุ้ยชอบภาพนี้จังเลยอ่ะเนี่ยแต่ภาพข้างหลังเนี่ย
อะไร เอาโทรศัพท์ไปดิเดี๋ยวถ่ายให้เปิดโทรศัพท์
เหมือนเหมือนโดนลุมอ่ะอุ้ย
โอ้ยอ้อ อ้อโอ้ย ดอกทอง เปิดกล้องหน้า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 
อ๋อเหมือนโดนลุมอ่ะ
ทำไมจ้ะ
นี่ไปเออโอเค
เนี่ย
เอาเป็นนี่
โอเคนะ
เหมือนโดนลุม
อันนี้เราเรียนตีทิทเมนต์นะครับหัดตีทิทเมนต์นะ
โอ้โห
มา
สี่คนต่อหนึ่ง ลูกพี่ก็พูด
นางบอกว่าสี่คนต่อหนึ่ง
อ่ะถือ
วิแบตจะหมดแบตเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์
เออนาเออถ้าผมมันแห้งก็ฉีดน้ำหน่อยนึงเพราะเรายังไม่ได้เราไม่ได้สระไล่ไปไล่ไป ฝั่งนู้นก็ยังตัดผมก็อยู่นะฮะ
ทำช่อหลุดนั่นน่ะ นี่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  รบขึ้นมา
นี่ยังตัดผมอยู่
เพราะใครไม่ทราบ
อ่า ดูไว้ไม่เป็นไรดูไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระชากเบาๆนะเดี๋ยวระวังมงกุฎหล่นอันนี้ออกไปดิออกไป อันนี้ออก
มันแต่แต่อย่าขึ้นโคนนะ
อย่าโดนโคนไม่ต้องโคน
อย่าโดนโคนนะเอาไปปลายก็พอนะคะ
ให้อยู่ประมาณขนาดนี้ห่างจากโคนประมาณขนาดนี้เออ
เอาไปปลายก็พอนะคะพี่พี่น้อง
เออ โอเคอ่ะช่อต่อไปทำเลยเอาเร็วใครว่างต่อเลย ใครว่างต่อเลยใครว่างต่อเลยเอาอีกยังมีอีกเร็วเร็วเข้า คนหนึ่งทำได้หลายช่อก็ได้ไม่เป็นไรเร็วๆสวัสดีครับไอ้ด้อมเมื่อไหร่จะมา วันที่ยี่สิบใช่ป่ะพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วเนี่ย
วันนี้อาจารย์ไม่อยู่ที่ดอย
เอาเหรอ เอาแบ่งแบ่ง
ๆเดี๋ยวมอน
เออเอาน้ำมาน้ำฉีดนิดนึงน้ำฉีดนิดนึงผมยังแห้งอยู่ ผมยังแห้งอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า กดกดหาให้อาจารย์
เออ เดี๋ยวพาพาเดินไปดูพาเดินไปดูผมชายด้วยไปพาเดินไปดูผมชายก่อน อ่า อันนี้ก็ตัดผมไป เราบอกแล้วว่าไทยศยามเราทฤษฎีเชิงปฏิบัตินะครับ
แล้วเขาจดทะเบียน
คิดถึงนะครับจารย์
ใครสวัสดีครับผม อ๋อ คิดถึงเช่นกันฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วย
หัวไปทางโน้นเยอะ
เออ อย่าดึงอย่าดึงแรงอย่าดึงแรงเอาพอประมาณ
เอาแค่ปลายพอนะ
อย่าขึ้นสูงเอาแค่ปลาย
เอาแค่ปลายก็พอนะ
เออ เออโอเค นั่นแหละได้
เอาย้อนกลับบ้าน
อ่าแบ่งช่อต่อไป
แบ่งลงมาอีก
เราไปลากกันนู่นมา ลากเครื่องนู้นมาเครื่องนู้นอ่ะ
ไมโครเวฟ
อ่า
เอาไว้อบ
จริงๆสามนิ้วได้นะไอประมาณประมาณสามนิ้วได้ค่ะ
อืมได้อืมประมาณสามนี้
สามนิ้วแบบไม่ต้องบางมากค่ะ
อืม
เรียนเยอะจังครับ
ครับผมขอบคุณครับ ฝากแชร์ด้วยละกันครับนักเรียนจะได้มาอีก นางแบบสวยจัง
ขอบคุณค่ะ
สวยแบบปลอมๆค่ะ
อันนี้แรงอยู่นะคะ
มีอะไรของจริงมั่ง
ไม่มีเลยยกเว้นตา
ดวงตา
ตาขาว
น้ำก่อนอย่าเพิ่งใส่
เอาน้ำฉีดนิดๆนะเพราะว่าผมมันจะแห้งอยู่ อันนี้เป็นการเรียนอบไอน้ำเรียนแบ่งผม เออแล้วเดี๋ยวเราก็ มามาไดมาอะไรอีก สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
วันนี้ใส่ข้างบนมือรอง
อันนี้แผนกแผนก barber ของเราก็มีนะครับ สอนหมดเลยไทยสยามสอนหมดเลยต่อไปในอนาคตไม่แน่นะไทยสยามอาจอยากจะสอนสอนนวดฝ่าเท้าด้วยเคยพูดไว้นานแล้ว นวดฝ่าเท้าอ่ะ อาจารย์บังก็เรียนนะนวดฝ่าเท้า
จริงเหรอ
จริง น่าทำนะพื้นที่เราใหญ่แอป
ได้
สมมติถ้านวดฝ่าเท้าเนี่ยสมมติว่าเออ
ตัวเองรบกวนชาร์จแบตให้หน่อยค่ะ
ครึ่ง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 ชั่วโมงครึ่ง แบบครึ่งชั่วโมงหกสิบบาทชั่วโมงร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนวดฝ่าเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ายืนนาน
เออ
เพราะเป็นช่างแบบ
ไม่ห้องข้างหลังเราทำได้นะ
ทำได้ทำได้
เออไม่จริงๆไอ้ตรงนี้ก็ทำได้
เอาลงมาน่ะเอาลงมาเลย
เพราะว่าอุปกรณ์ในการนวดฝ่าเท้าไม่ได้มีอะไรมากมายมีกระบังแช่น้ำแล้วมีก็มียามงยาหม่องเนี่ยอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ย
เออก็ดีนะ เออนวดฝ่าเท้าก็ดีนะ
อ่ะน้องดีเอาใหม่
สอนได้นะอาจารย์สอนได้นะเคยเรียนเรียนอยู่นะ อาจารย์เรียนเป็น
ดูฝั่งนู้นเสร็จยัง
อืมเดี๋ยวอย่างเดียวนั่นแหละแต่งหน้าเจ้าสาว
แม่พอแล้วค่ะแม่
อะไรนะ
ชุมละค่ะ
เอา
เดี๋ยวแต่งหน้าเจ้าสาว
ดูมัน
ไปเรียนไหมล่ะ
ไม่เอา
ลูกชายพี่เด
เทมือละเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณนะครับที่แชร์อะไรนะ
เทมือละเท่าไหร่ครับ
แชร์มือเท่าไหร่
อะไรวะ
ไม่รู้หมื่นสองเปียเปียเก้าพัน
อ๋ออ๋อเหรอ
นะ โอเคป่ะก็ได้ความรู้แล้ว
เอา
อืมเอาต่อครับครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะเก็บให้หมดครีมเก็บให้หมด
เอานี่อันนึง
ไม่มีอะไรจริงๆนะพอนักเรียนได้เรียนรู้เสร็จแล้วมันไม่มีอะไรเลยแอปแต่แอปร้านแอปไม่มีนะไม่มีผู้หญิงเข้ายัง
เอาเอาออกไปอีก
มีแต่ย้อมผมก็มีบ้าง
ยอม
มีย้อมบ้าง
หนูทำคนเดียวอ่ะมันไม่ทัน
อืม
เอา
เอาเบาๆครับลูก
เอาฝั่งนี้เอาข้างบน
เออ มันลื่นนะผ้าเช็ดไงผ้าสีน้ำตาลเช็ดบ้าง
เอาข้างบน ไม่ไม่แบ่งแบ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งลงมา
เลอะเต็มหัว
เอาแม่ไปเอาให้แม่ไปเอาให้
ย้ำนะฮะที่นี่สอนตัดผมชายนะฮะไม่ได้ไอ้นี่
แม่ไปเอาให้
ไม่ได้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 เน้นผมผู้หญิงนะแต่ว่าเรียนเป็นเบสิกพื้นฐานนะฮะเฮ้ยอาหารแมวกูให้ปะวะ
ยัง
กูว่ายังแน่เลยอะ
อันนี้อยู่
อาหารแมวยังไม่ได้ให้เลยเดี๋ยวรอแป๊บลูก
มารวมน่าจะได้น่าจะ
เอารูปไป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 
นี่ กี่ช้อนอาจารย์กี่ช้อน
นะ อะไรนะช้อนเดียวช้อนช้อนพูนๆอ่ะ
ทีเมื่อกี้ให้ทำไม่ทำทีนี้บอกสนุก
อย่ามาสนุกลูกทำจริงๆอย่าเล่น สนุกไม่ได้
พี่ก็ไม่ใช่ตุ๊กตานะ
สนุกไม่ได้ลูกเราต้องทำตั้งใจทำ
อ้าวเนี่ย
ดึงเบาๆลูกอย่าไอ้นี่อย่าดึงแรง หนูดีนักจับนักนักจับกกผมนะย้อมผม ย้อมแบบสีแบบแม่เอาสีแดงข้างในอะไรเงี้ย
หนูเพิ่งย้อมสีดำเองนะ
เอาเหรอโอ้โหไม่ได้เลย สบายนอนกี่โมงครับนักเรียนสามคนนี้นอนกี่โมง
สี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่มป้างอะสี่ทุ่มดูบอลตีสองมาบอลมาตีสองนอนสี่ทุ่ม
หนุกไหม
ลูกค้ามาอีกคนหนึ่งแล้ว
สบายไหมที่แม่ให้ทำเหมือนที่แม่สอน
ลูกค้ามาอีกคนแล้วโอเคนะครับอันนี้อันนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวกันแป๊บ อันนี้เป็นการสอนเรื่องการแบ่งผมอบไอ้น้ำรอสักครู่ครับน้องแป๊บหนึ่งนะ ก็ขอขอบคุณนะที่เข้ามาชมไปแล้วบ๊ายบายครับ